ค่ะ วันนี้จะมาทำปลาตะเพียนใบเตยหอม ลูกตุ้มใบเตยหอมค่ะ ปลาตะเพียนทำด้วยใบเตยหอม แล้วจะทำลูกตุ้มให้เขาเป็นใบเตยหอมด้วยจ้ะ เริ่มเลยนะคะ ใบเตยของเราจะเป็นใบเตยใหญ่หน่อยค่ะ ใบเตยต้นใหญ่ แต่ว่าถ้าใบเตยต้นเล็ก ก็จะทำได้ประมาณใบ เตยเล็กแบบนี้ ใบเตยหอมต้นเล็กก็จะทำได้ ใบประมาณนี้ แต่นี้เป็นใบเตย ใบใหญ่ค่ะ ใช้ใบเตยใบใหญ่ทำค่ะ เริ่มเลยนะจ๊ะ ใช้ใบเตยใหญ่สองใบ สองใบผ่าออกจากกัน ผ่าออกจากกันเป็นสองใบ ค่ะ แล้วก็ ใช้หนึ่งใบก่อน พันกับมือเรา ใช้หนึ่งใบก่อนพันกับมือเราอย่างนี้ค่ะ พัน ตั้งขึ้น พันกับมือเราแบบนี้ แล้วก็พันอ้อมกลับไปด้านหลังมือ พันกับมือเราแบบนี้ แล้วก็พันอ้อมกลับไป ด้านหลังมือของเราอย่างนี้ จ้ะ แล้วเราก็จับออกจากมือเรา ถอยออกจากมือเราจะเป็นอย่างนี้ จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็ใช้อีกใบหนึ่ง มาทำเป็นโค้งอย่างนี้ แหย่เข้าไปใต้ แล้วก็ กระดกขึ้นมากดลง กดลง อย่างนี้ค่ะ กดลงแบบนี้ แล้วเราก็เอาใบที่ อยู่ด้านล่าง ใบที่อยู่ด้านล่าง อันนี้ใบบนนะคะ อันนี้ใบล่าง เราจะใบล่างพับกลับมา ข้ามใบนี้ ข้ามใบแรกไปมุดใต้ มุดใต้ใบที่สองเนี่ย มุดใต้ใบที่สองก็จะเป็น สี่เหลี่ยมแบบนี้ ลายขัด กลับมา หายกลับมาหงายกลับมาก็ จะเป็นอย่างนี้ จะเป็นอย่างนี้ เราก็จะเอาใบนี้ เอาใบนี้ ข้ามใบนี้ค่ะ ข้ามใบแรกเนี่ย ไปมุดใต้ใบนี้ ไปมุดใต้ใบนี้นะ แล้วก็ ดึงมา ดึง ก็จะเป็น ปลาตะเพียนละแต่ว่าท่อนแรก ปลาตะเพียนท่อนแรกอันนี้เรา จะทำเป็นท่อนที่สอง ต่อไปทางหาง ต่อไปทางหลัง ทำเป็นท่อนที่สองเราก็เอาใบที่เป็น กระโดง ลอดไปใต้หางอันนี้ แล้วก็เอาใบ ที่เป็นกระโดงแถบนี้ทับหางอันนี้ กระโดงแถบนี้ทับหางอันนี้ แล้วเราก็อ้อมเอาใบที่เราลอดเนี่ยอ้อมกลับมา อ้อมกลับมา อ้อมกลับมาแล้วเราก็มาจับไปแถบนี้ แล้วก็เอาใบที่เป็น หาง เมื่อกี้นะคะ กลับมา เป็นลายขัดค่ะ ทับเส้นที่โค้งกลับมาเมื่อกี้ ขออนุญาต อันนี้นะคะ มันจะเป็นลายขัดทับอันนี้แล้วก็มางัดนี้ขึ้นค่ะ สอดกลับไป สอดกลับไป สอด ทับ กลับมาสอดใต้อันนี้แล้วเราก็หงายกลับมา หงายปลากลับมาแถบนี้ หงายปลามาแถบนี้ เราก็เอา ใบเตยต้นเล็กๆใบเล็กๆบิดให้เป็น ขมวดขมวด บิด ให้เป็นขมวด บิด 3-4 อันประมาณ 4 อัน 3-4 อันแล้วก็ใส่ไป ในท้องปลาค่ะ ใส่ไปในท้องปลา ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปในท้องปลา ปลาจะได้ตัวพองกลมสวยค่ะ เย่อ อันนี้ เย่ออันนี้ อันที่เป็นกระโดงของเมื่อกี้นะคะ อันที่เป็นกระโดงของเมื่อกี้กลับมา กลับมา พอกลับมาแล้ว เราจะเอา อันนี้ ที่เรา ทับ กลับมา นี่กลับมา มันจะเป็นลายขัดค่ะ เหมือนลายขัด แล้วก็เอาด้านนี้ สานทับเส้นนี้ งัดอันนี้ขึ้น สาน เข้าไปข้างใน ข้างใน ค่ะอันนี้สานเสร็จแล้วเราจะไล่ให้ตัวเขาสวยให้กลมสวย ดันอันนี้ แล้วก็แยกนี้ ดันอันนี้ แยกนี้ นิดหน่อย ตัวอ้วนกลมสวยดีแล้วเราก็จะใช้กรรไกรตัด ใช้กรรไกรตัด อันนี้ ที่เป็น กระโดงท้อง กรรไกรตัด ที่เป็นกระโดง แล้วเราก็กลับมา ด้านล่าง ทำกระโดงเสร็จแล้วเราจะมาทำ หาง ทำหางเลยนะคะ ทำหางเราจะใช้แบบวิธีสอด เข้าไป นี้ นี้ก็ได้ ทำหางเสร็จ ทำหางเสร็จแล้วตอนนี้เราจะมาทำ ลูกตุ้มให้เขาเลย ลูกตุ้มให้เขาเลยนะคะ ทำตุ้มให้เขา จะพันใบเตย พันใบเตยใบเล็กๆใบ เล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ พันใบเตยใบเล็กๆอย่างนี้ พัน ใบเตยใบเล็กๆอย่างนี้ ใบเล็กๆอย่างนี้ ทำเป็นดอกกุหลาบเล็กๆจ้ะ ทำตุ้มใบเตยหอม ทำเป็นดอกเล็กแค่นี้ ก็ร้อยใส่เข็ม แล้วก็ร้อยใส่ เรียงไป ใบเล็ก ใบเล็กอย่างนี้ก็เหมือนกับ ที่เราร้อยมาลัยอะค่ะ เหมือนใบเล็กก็เท่ากับที่เราร้อยพวงมาลัยใบเตยหอมอะค่ะ แต่อันนี้เราทำเป็นลูกตุ้มก็จะเล็กหน่อย ทำให้ดูแค่3 ดอกนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยทำยาวประมาณคืบหนึ่งเนี่ย ถ้าเราจะทำตุ้มเนี่ยยาวประมาณคืบหนึ่ง เราจะชักออกจาก เข็ม แล้วก็เอามาผูก กัน ให้แน่น มาผูกให้แน่น ผูกให้แน่น แล้วเราก็ตัดเชือก ใบเตยเอามาทำฝา อันนี้เราสานไว้ เจ้าเข็มเย็บ อันนี้นะ แล้วเย็บ ใช้เข็ม เย็บกลับไปที จะพันเตย เป็นเตยดอกตูมนี่แหละค่ะ แต่ว่าเป็นดอกเล็กๆ ตัดออก เสียบเข้าไปในเข็ม ใช้ดอกรัก หนึ่งดอก พันไปเตยดอกตูมอีกหนึ่งดอก อันนี้เราได้ลูกตุ้มแล้ว เราจะตัด ออก อันนี้เราจะมาทำ ที่ร้อยลงมาจากด้านหลังปลา เราเอามาผูกกับลูกตุ้ม เชือกที่เป็นใบเตย ใช้เนี่ยจับเอามาทำเป็นใบเตยที่เป็นหูแขวน คล้องหน้ารถคล้องรถหรือว่า ยาวมาก ปลาตะเพียน ลูกตุ้มใบเตยหอม สวยไหมคะ มีหลายตัว